เขาไปดูดวงคุณอนุทินก็บอกว่าคุณอนุทินเนี่ยเหมือนกับมีราหู
แล้ว
ที่เป็นดวงเสริมตัวเองพี่เลยนึกถึงคุณเนวินเลย <laughs> จะผลักให้คุณธรรมนัสไปเป็นเหมือนคุณเนวินไปอยู่ข้างหลังซะ
มันเป็นครูใหญ่
แรงเสียดทานทางการเมืองมันก็จะลดลง
พรรคกล้าธรรมตกลงเข้าร่วมใช่ไหมตอนนี้กำลังเล่นลิเกอยู่ใช่ไหม
พี่ว่าเขาตบจูบอยู่ พี่ว่าเพื่อไทยเขาต่อรองเพื่อโยนหินถามทางไปเรื่อยๆคุณภูมิธรรมจะได้คุมกลาโหมนะ
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วฮะคุณอนุทินน่าจะรับเละน่าจะเป็นกระทรวงยุติธรรม
มันก็อาจจะมีกรณีคุณยิ่งลักษณ์ไหม
อื
สมมุติถ้าคิดไปแบบนั้นนะ
ม หรือคุณยิ่งลักษณ์รอนิดนึงฮะรอจนอายุ70ค่อยกลับมาก็ได้ฮะ
ตกลงรัฐบาลชุดหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยจะเก็บภาษีจากคุณทักษิณได้ไหมจะเก็บเงินค่าชดเชยจำนำข้าวจากคุณยิ่งลักษณ์ได้หรือเปล่า
เมื่อวานมันมีปล่อยออกมาบอกว่าคุณชัยชนกเนี่ยลูกครูใหญ่เนี่ยจะมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ถ้าอยากให้ลูกโตแบบก้าวกระโดดอะระวังจะกลายเป็นมะม่วงบ่มแก๊ส
อุ๊งอิ๊งบ่มฮุนเซนอย่างเงี้ยก็จะตายไวไปอะไรประมาณนั้นนะคะ
รวมหัวเฝ้าบ้านเห่าความจริงกัดไม่ปล่อย
วันนี้ใครที่เป็น FC ของคุณภูมิธรรมเลขกันมานะฮะเราจะคุยเรื่องคุณภูมิธรรมเป็นพิเศษนะฮะกับบกบห ว็อชด็อก นะครับคุณสมจิต นวเครือสุนทรสวัสดีครับพี่สมจิตครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุยเรื่องคุณภูมิธรรมนิดนึงฮะก่อนหน้านี้ทางภูมิใจไทยเขาบอกว่าเขาจะไม่ให้คุณภูมิธรรมเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีแต่เพื่อไทยดื้อตกลงเพื่อไทยเขาดื้อหรือยังไงฮะพี่สมจิต
คือเท่าที่พี่ถามน้องๆที่เขาอยู่ทางเพื่อไทยเนี่ยคือเขาก็บอกว่าทางคุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นคีย์แมนสำคัญ ที่ พรรคเนี่ยก็คือว่าต้องการให้เป็นคนที่เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวหลักอ่ะในการที่จะอยู่ในรัฐบาล อย่างนั้นนะถ้าไม่ใช่คนนี้ก็ความมั่นใจมันจะลดลงเพราะว่านายใหญ่เนี่ยเชื่อถือมั่นใจคนนี้มากอย่างนี้ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าไปอยู่ร่วมกันในการตั้งรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยก็ต้องมีคนที่เขี้ยวคมพอสมควรในการที่จะอยู่ร่วมกันได้แล้วไม่ถูกเขาขบหรือเขาแบบว่าข่มจนกระทั่งไม่สามารถที่จะยืนอย่างมีความเข้มแข็งได้ใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันน่ะในส่วนของทางพรรคภูมิใจไทยก็ปล่อยข่าวออกมาตั้งแต่ต้นมือเลยว่าฉันไม่เอานะภูมิธรรมเนี่ยประชาชาติถ้ามาร่วมฉันก็ไม่เอานะทวีเนี่ยเพราะว่ายังรู้สึกแบบเจ็บปวดเกี่ยวกับเรื่องของหัวสวแล้วคนที่เล่าให้ฟังก็บอกว่านี่ใบสั่งครูใหญ่ทำนองลักษณะเนี้ยมันก็กลายเป็นว่าตอนเนี้ยข่าวที่ถูกปล่อยออกมามักจะอ้างว่าคุณเนวินไม่พอใจคุณเนวินไม่ต้องการคุณเนวินไม่อยากได้ <laughs> มันจะมาเป็นแบบนี้หมด
อืม
จนกระทั่งนะมีน้องเล่าให้ฟังพอมีคนไปถามคุณชัยชนกเรื่องนี้แล้วแบบเอ่ยชื่อคุณเนวินคุณชัยชนกพูดแบบนี้บอกว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพ่อผม
อืม
ก็คือว่าเขาก็พยายามจะบอกว่าเหมือนพ่อเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วแต่ในข้อเท็จจริงอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะไปลบความเชื่อของคนแล้วมันไม่ใช่ความเชื่อด้วยมันคือความจริงอ่ะถูกไหมขนาดเวลาที่คุณอนุทินมีงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะคำอวยพรยังมาจากคุณเนวินเลยที่อวยพรบอกอ่ะให้หนูไปเป็นนายกอย่างเงี้ยมันก็คือเหมือนเป็นคนที่คู่บุญคู่บารมีมาแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีคุณเนวินเนี่ยพี่ก็ไม่เชื่อว่าคุณอนุทินจะมาถึงจุดนี้ได้แล้วมันตลกมากนะวันนั้นพี่บังเอิญไปเปิดเจอมีคนเขาดูดวงอะหมอดูเนาะเขาไปดูดวงคุณอนุทินแล้วเขาก็บอกว่าคุณอนุทินเนี่ยเหมือนกับมีราหู
อืม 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 แล้ว
ที่เป็นดวงอะเสริมตัวเองพี่เลยนึกถึงคุณเนวินเลย คือบุคลิกของคนที่จะเสริมส่งตัวของคุณอนุทินอะไรขึ้นมาใช่ไหมนี่ปัญหาตอนเนี้ยพี่คิดว่ามันเป็นสถานการณ์ของการปล่อยข่าวลวง
อืม
เพื่อโยนหินถามทางไปเรื่อยๆและในขณะที่โยนหินถามทางไปเรื่อยๆก็สร้างความชอบธรรมให้กับฝั่งตัวเอง
อืม
เช่นการโยนหินถามทางมาใหม่บอกว่าคุณภูมิธรรมเนี่ย จะได้คุมกลาโหมนะ มันอาจจะออกมาจากคนที่ไม่ต้องการให้คุณภูมิธรรมนั่นแหละเป็นรัฐมนตรีนึกออกไหมเพราะว่าพอออกมาปุ๊บคนก็เฮ้ยอย่างที่นุเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยว่าเอ้ยจะเอาอย่างนั้นหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมซึ่งพี่คิดว่าข่าวเนี่ยมันเป็นไปได้น้อยมากเพราะว่าทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาประกาศค่อนข้างชัด2เรื่องที่เขาจะทำในการเป็นรัฐบาลคือต้องคุมเศรษฐกิจและต้องคุมเรื่องของความมั่นคง
เฮ้ย อืมๆ อืม
คือคิดว่าเขาจะปล่อยเรื่องงานความมั่นคงไปให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยในความคิดของพี่พี่ว่ามันเป็นไปได้ยากมากเพราะตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องชายแดนอะไรอย่างนี้ถูกไหมแล้วถ้าคุณไม่ให้คุณภูมิธรรมเนี่ยคุณคิดว่ากระแสตีกลับคุณมันจะขนาดไหนคลิปอังเคิลอะไรมาหมดความมั่นใจ
อืม ถูก
ที่คุณจะหาเสียงจากคะแนนในเรื่องของชายแดนคุณจะโยนไปให้พรรคเพื่อไทยหรือเป็นไปแทบไม่ได้อะนะเพราะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยตอนนี้กระแสมาถึงขนาดว่า จริงๆคุณอนุทินจะไปควบกลาโหมหรือเปล่าด้วยซ้ำไป จากเดิมที่คุณอนุทินควบมหาดไทยใช่ไหมคะพี่ก็เลยคิดว่าข่าวนี้ปล่อยมาเพื่อแทงคุณภูมิธรรมแทงไปที่เพื่อไทยแล้วก็
ก็ใช่ อืม
แทงมาที่ทางพรรคภูมิใจไทยว่า แกอย่าตั้งนะแกเห็นไหมแค่มีข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยกระแสถล่มอ่ะมันเข้ามาขนาดไหนไม่แคร์คนที่เลือกแกเข้ามาเหรออะไรทำนองลักษณะแบบเนี้ยดังนั้นเนี่ยถามว่าคุณภูมิธรรมจะมีโอกาสได้เข้ามาหรือเปล่าพี่ว่าเพื่อไทยอ่ะเขาต่อรองอยู่ ว่าอยากส่งคุณภูมิธรรมเนี่ยเข้ามา
ครับ อืม ถ้าเกิดเป็นความจริงว่าคุณภูมิธรรมนั่งกลาโหมเนี่ย คนทนด่าเนี่ยน่าจะไม่ใช่คุณภูมิธรรมนะ คุณอนุทินน่าจะรับเละเป็นคนแรกๆเลยครับเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับคุณภูมิธรรมนั่งกลาโหมทีนี้
อืม ใช่ อืม
พี่สมจิตคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าภูมิใจไทยเนี่ยขัดเพื่อไทยไม่ได้ยังไงก็ต้องมี
อืม
คุณภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมีคนบอกว่าตำแหน่งที่เพื่อไทยเนี่ยจะจัดให้คุณภูมิธรรมไปนั่งเนี่ยน่าจะเป็นกระทรวงยุติธรรมเพื่อที่จะดูแลคุณทักษิณชินวัตรที่ตอนนี้อยู่ในเรือนจำและอาจจะรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยอาจจะเป็นคนเซ็นเอกสารที่จะปล่อยตัวนักโทษออกมาก่อนกำหนดพี่สมจิตมองเรื่องนี้ยังไงครับ
อืม คือพี่ไม่คิดว่าจำเป็นที่จะต้องใช้งานคุณภูมิธรรมไปทำอะไรแบบนั้น เพราะว่าโดย เขาเรียกอะไรระบบของมันน่ะ ไม่จำเป็นต้องมีอำนาจอะไรเข้าไปเขาก็ได้ตามระเบียบอยู่แล้วเพราะว่าเขาครบกำหนดเกณฑ์ไง6
อืม
เดือนเขาก็จะได้รับการพักโทษมันไม่จำเป็นต้องใช้อำนาจพิเศษอ่ะ
อืม
ดังนั้นก็เลยไม่เห็นว่าจำเป็นจะต้องส่งคุณภูมิธรรมเพื่อไปทำอะไรแบบนี้ เพราะถึงแม้ไม่ใช่คุณภูมิธรรมทุกอย่างมันก็เป็นไปตามระบบอยู่แล้ว
ครับ
โดยที่ไม่ใช่อำนาจของตัวรัฐมนตรีแต่ว่าในส่วนของถ้ามองในแง่ของตำแหน่งรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยประโยชน์อะไรที่มันจะมีได้มากกว่ากรณีของคุณทักษิณ มันก็อาจจะมีกรณีคุณยิ่งลักษณ์ไหม สมมุติถ้าคิดไปแบบนั้นนะจะมีกรณีคุณยิ่งลักษณ์ไหมคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังอยากจะกลับมา
อืมอืม
จะมีการวางฐานอะไรตรงส่วนนี้หรือเปล่าถ้าพูดถึงตรงนี้พี่ว่าอาจจะมีความเป็นไปได้มากกว่าเข้าไปเพื่อทำเพื่อคุณทักษิณเพราะของคุณทักษิณมันปลายทางแล้วว่าพูดง่ายๆแต่ของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันยังไม่ได้เริ่มต้นเลยหรือมันอาจจะเคยพยายามเริ่มต้นแต่มันยังไม่ประสบความสำเร็จแต่สำหรับพี่เนี่ยพี่ไม่คิดว่าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับมานะอาจจะอยากกลับมาแต่ถ้ากลับมาแล้วต้องไปเข้าคุกแบบพี่ชายอ่ะ พี่ไม่คิดว่าเขาจะกลับมาเพราะว่าความเป็นผู้หญิง
อืม
แล้วก็ความที่ไม่น่าจะแบบว่าทนความลำบากหรืออะไรอยู่ในเรือนจำได้สู้ฉันใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศดีกว่าและจะกลับมาก็ต่อเมื่อมีความมั่นใจว่าฉันไม่ต้องติดคุก พี่คิดว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยน่าจะอยู่ในสภาวะแบบนั้น
หรือคุณยิ่งลักษณ์รอนิดหนึ่งครับรอจนอายุ 70ค่อยกลับมาก็ได้ครับตอนนั้นก็อาจจะได้พักโทษอีกประมาณสักน่าจะ10ปีนิดๆนะครับรอนิดหนึ่ง10ปีแป๊บเดียวเองอะครับแล้วไงต่อครับพี่
อืม เออ อืม <chuckles> ก็นั่นแหละมันก็คือว่าตอนเนี้ยสิ่งที่คนมองกันอยู่เนี่ยจะมองในลักษณะว่าเอ้ยใครจะเป็นอะไรใครจะไปนั่งในกระทรวงไหนแต่พี่ว่าสิ่งที่คนลืมนึกไปอ่ะก็คือว่าวันเนี้ยเพื่อไทยเมื่อมารวมอยู่กันกับทางพรรคภูมิใจไทยแล้วเนี่ย ตกลงรัฐบาลชุดหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย จะเก็บ ภาษี จากคุณทักษิณได้ไหม จะเก็บเงินค่าชดเชยจำนำข้าวจากคุณยิ่งลักษณ์ได้หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าสภาพของทาง รัฐบาลเนาะตัวเลขคณิตศาสตร์ของรัฐบาลเนี่ยสมมุติถ้าเขาไม่เอากล้าทำ แล้วมีแค่เพื่อไทยคิดว่าเพื่อไทยเนี่ยจะกลายเป็นอุปสรรคในการที่จะไปเก็บเงินจากสองสีพี่น้องนี้หรือเปล่า เพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่มีอำนาจต่อรองสูงที่สุดในรัฐบาลนี้นะเนื่องจากว่าถ้าถอนตัวปุ๊บรัฐบาลล้มเลย
อืม
ถูกไหมอันเนี้ยมันก็เลยทำให้คนก็เลยมองต่อว่าถ้าอย่างนั้นน่ะกล้าทำตอนเนี้ยยังไงก็คงไม่ถึงกับหลุดจากการเป็นรัฐบาลหรอกแต่เพียงแต่แบบถูกนวดให้น่วมไปเรื่อยๆให้อำนาจต่อรองแกลดลงให้แกสิ้นความอหังกาไปตอนนี้เริ่มตั้งแต่ไม่เอากระทรวงเกษตรแล้วใช่ไหมต่อจากนี้ไปก็ไม่เอาธรรมนัส
ถูก
มาเป็นรัฐมนตรีด้วยถ้ายอมหมดก็แสดงว่า
อืม
อำนาจต่อรองมันลดลงแต่ในขณะเดียวกันก็เอาพรรคกล้าทำเนี่ยมาคานกับทางพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย
เพื่อไทยก็ไม่กล้าถอนตัวเพราะว่าถึงแม้ฉันถอนตัวไปรัฐบาลก็จะยังคงอยู่รอดปลอดภัยอยู่ดีอะไรทำนองลักษณะแบบเนี้ยดังนั้นน่ะถ้าจริงๆถ้าดีที่สุดสำหรับทางพรรคภูมิใจไทยอ่ะเขาจำเป็นต้องมีกล้าทำ
อืม พูดถึงเรื่องเงินภาษีที่คุณทักษิณจะต้องจ่ายหมื่นกว่าล้านแล้วก็เงินค่าจำนำข้าวที่ต้องปรับคุณยิ่งลักษณ์อีกหมื่นกว่าล้านก็20,000กว่าล้านนี่ทำคนละครึ่งเฟส3ได้เลยแต่คิดว่าไม่น่าจะเก็บได้อะหรือก็ไม่อยากเก็บหรือไม่กล้าเก็บพี่สมจิตคิดว่าไงฮะ
พี่ว่า3อย่างอ่ะที่หนูพูดมาทั้งหมดอะ <laughs> ไม่น่าจะเก็บได้ไม่กล้าเก็บไม่อยากเก็บเนี่ยมันคือรวมกันอยู่แล้วสุดท้ายก็ปลายทางก็คือเก็บไม่ได้นั่นแหละใช่ไหมแล้วเราก็เห็นว่าไอ้เงินลักษณะแบบเนี้ยออกมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วอย่างเช่นก่อนหน้านี้มันมีกรณีเรื่องทุจริตรถและเรือดับเพลิงใช่ไหมก็มีการเรียกเก็บกับทายาทคุณสมัครสุนทรเวชด้วยซ้ำไปที่คุณสมัครเสียชีวิตไปแล้วนะแล้วหลังจากนั้นก็เงียบหายไปเหมือนแค่มีคำพิพากษาแต่เราไม่เคยได้เห็นเงินจริงคราวนี้ขอให้เห็นเงินจริงๆหน่อยได้ไหมสังคมต้องกดดันถ้าสังคมไม่กดดันเขาก็จะปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยมันหายไปกับสายลมแล้วก็เงียบๆกันไปคนไม่ทวงถามก็เฉยๆดังนั้นจริงๆภารกิจแรกสำหรับพี่นะคนที่เข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยฝากถึงคุณเอกนิติทัณฑ์ประภาสแล้วกันพี่ว่าควรจะทำเรื่องนี้ให้มันเป็นบรรทัดฐานว่าเงินแผ่นดินต้องกลับมาเป็นของแผ่นดิน
อืม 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 ก็หวังว่าอย่างนั้นนะแต่ไม่อยากหวังมากครับเพราะว่าน่าจะผิดหวังและอย่างหนึ่งที่รู้ๆก็คือนักการเมืองเขาไม่เล่นนักการเมืองให้ถึงตายครับพี่เขาเล่นแค่แบบพอเป็นคอนเทนต์ให้แบบเอาใจประชาชนพอสุดท้าย
อืม
เอาจริงๆถึงตายเนี่ยเขาไม่เอาเขาไม่เล่นพวกเดียวกันเขากลัวโดนเอาคืนทีนี้
อืม
รัฐมนตรีของเพื่อไทยมันมีอีก2คนคือ2สเนี่ยตกลงมีคนบอกว่าสมศักดิ์กับสุริยะเนี่ยอาจจะได้แค่คนใดคนหนึ่งเท่านั้นเองที่จะได้เป็นรัฐมนตรี
อืม อืม
คือสองคนเนี่ยประชาชนคงรับไม่ไหวอะฮะ พี่สมจิตมองว่ายังไงอะครับ
คือพี่ก็ได้ยินมาแบบนั้นเหมือนกันน่ะแต่ว่าที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการตั้ง รัฐบาลหรือรัฐมนตรีเนี่ยมันก็มีข่าวลักษณะเนี่ยไอ้คนเก่าๆคนที่ภาพไม่ดีไม่อยากจะให้มานั่งแต่สุดท้ายพี่เห็นสองคนเนี่ยฝ่าเข้ามาได้ทุกทีนะทีเนี้ยถามว่าอำนาจต่อรองของเขามีอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยอยู่ยงคงกระพันและเป็นรัฐมนตรีมาโดยตลอดเพราะเขามีสสในมือไง อย่างครั้งเนี้ยเขาก็บอกว่าเขามีสสเนี่ยกลุ่มที่อยู่ในมือของสองสเนี่ยอยู่ประมาณ30คนและอันเนี้ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้พรรคเพื่อไทยอ่ะตัดสินใจเร็วในการที่จะเอาทั้งพรรคไปคุยกับทางภูมิใจไทยเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีข่าวว่าถ้าเพื่อไทยยึกยัก
อืม
30 คนของสองสเนี่ย ก็จะไปร่วมไป สนับสนุนคุณอนุทินเพื่อไทยก็เลยบอกอย่าเป็นงูเห่าอย่ากันนั้นเลยงั้นก็ไปทั้งพรรคเพราะยังไงก็อยากได้อำนาจอยู่แล้วเนี่ยอันเนี้ยมันก็คือทำให้ภายในของเพื่อไทยเองเนี่ยมันมีความอ่อนแออยู่
อ๋อเป็นงูเห่า
มันพูดกันถึงขั้นว่าเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ทรัพยากรของทางตระกูลชินวัตรเท่านั้นด้วยซ้ำไปที่ขับเคลื่อนพรรคมีทรัพยากรของคุณสุริยะเนี่ยเข้ามาเนี่ยประกอบกันด้วยถึงขั้นมีคนบอกโอ้ใช้เครื่องบินเจ็ตอะไรอย่างเงี้ยขนบางอย่างไปตามพื้นที่โน้นพื้นที่นี้ด้วยซ้ำไปนุคงได้ยินใช่ไหมดังนั้นเนี่ยอำนาจต่อรองในพรรคเขาจึงสูงไง
ได้ยิน
พออำนาจต่อรองพรรคเขาสูงเนี่ยพี่ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจว่ากระแสกดดันที่บอกว่าจะไม่เอาสองคนเนี้ย มันจะถึงขั้นทำให้สองคนเนี้ยไม่ได้จริงๆหรือเปล่าหรือสมมุติว่าได้มาอย่างน้อยคนใดคนหนึ่ง คุณก็ได้ตัวแทนเขาเข้ามาอีกอยู่ดี <laughs> ถูกไหมถึงจะไม่ใช่ตัวเขาเองก็เป็นตัวแทนของเขาอยู่ดี เป็นตัวแทนที่ต้องเป็นร่างทรงที่เขาสามารถสั่งการได้ด้วยใช่ไหมแต่คำถามมันก็กลับมาที่ว่า
อืม
บ้านเราอ่ะก็จะเป็นลักษณะว่า ฉันไม่ชอบอ่ะขอแค่ฉันไม่เห็นหน้าแกแกนอมินีมาฉันก็ยังพอทนได้ มันก็เหมือนกับกรณีของคุณเนวินถูกไหม ถ้าถามว่าวันนี้ถ้าคุณเนวินเนี่ยมายืนอยู่ตรงข้างหน้าเลย และเป็นคนที่มีตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยตัวเองพี่ว่าคนจำนวนมากเลยที่ยังติดใจกับยี่ห้อยอะไรต่างๆในภาพลักษณ์ที่เป็นภาพจำของคุณเนวินแต่พอคุณเนวินถอยไปอยู่ข้างหลังเนี่ยก็เป็นอีกคนละเรื่องเหมือนกันนะคนกลับรู้สึกเหมือนพอจะรับได้เพราะมันไม่ได้มาออกหน้าให้ฉันเห็นแล้วรู้สึกแบบขัดลูกหูลูกตาอยู่ตลอดเวลาเพราะเขาไปอยู่ข้างหลังและโมเดลเนี้ยแหละก็เลยมีคนบอกว่าจะผลักให้คุณธรรมนัสน่ะ
อืม อืม
ไปเป็นเหมือนคุณเนวินไปอยู่ข้างหลังซะ
ไปเป็นครูใหญ่ไปเป็นครูใหญ่
แรงเสียดทานทางการเมืองมันก็จะลดลงแต่พี่ดูสีหน้าสีตาของคุณธรรมนัสเนี่ยคุณธรรมนัสยังปล่อยวางไม่ได้เหมือนกับกรณีของคุณเนวินดังนั้นกรณีแบบนี้ก็เหมือนกันสมมุติว่าเราไม่ได้คุณสมศักดิ์นะเพราะว่าจะเอาภาพที่มันดูดีคุณก็ได้ตัวแทนคุณสมศักดิ์มาอยู่ดี
อืม
ถึงคุณจะไม่ได้คุณสุริยะ คุณก็ได้อาจจะเป็นพงศ์กวินมาแทนสุริยะก็ได้หรือเป็นใครที่คุณสุริยะส่งมาเป็นตัวแทนแต่พี่ยังเชื่อว่าสมศักดิ์เนี่ยจะหลุดหรือเปล่าไม่รู้แต่พี่ว่าสุริยะไม่น่าจะหลุดนะอืม
อืมผมก็ว่าคุณสุริยะคงอยากจะเล่นเป็นพระเอกเองครับบทครูใหญ่คงยังแกคงจะไม่อยากเล่นนะครับก็คงจะอยู่หน้าจอไปจนถึงขนาดแบบว่าสังขารไม่ไหวอะก็เข้าใจก็หวังว่าคนไทยทุกคนนะครับที่อาจจะไม่ชอบคุณสุริยะก็ให้โอกาสอีกนิดหนึ่งครับอย่างน้อยก็น่าจะอีกสัก2สมัยครับคงจะหลังจากนั้นก็คงจะสังขารคงไม่ได้แล้วทนๆอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
อืม อืม
อา ยังไงแกก็คงไม่ไปอะผมก็ว่าอย่างงั้นนะครับเข้าใจ
อืม
ทรัพยากรของแกใช่ไหมแกก็ต้องมาอยู่ในหน้าฉากอะเนาะทีนี้มีเรื่องหนึ่งเรื่องของพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานมันมีข่าวปล่อยออกมาบอกว่าคุณชัยชนกเนี่ย
อืม
ลูกครูใหญ่เนี่ยจะมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เออ
มันพี่สมจิตคิดว่าขนาดนั้นเลยเหรอ
คือพี่เห็นแล้วพี่ก็เขาเรียกอะไรอะสงสัยนะว่าทำไมถึงแบบปล่อยข่าวกันถึงขนาดนี้เนาะอย่างแรกเลยคือโอ้โหคนที่จะไปนั่งมหาดไทยได้เนี่ยคุณจะเอาลูกตัวเองไปฆ่าในตำแหน่งนี้ทำไม อันนี้ส่วนตัวพี่คิดนะเพราะว่าคุณจะไปเจอแบบว่าเสือสิงห์กระทิงแรดมหาดไทยไม่ใช่ธรรมดานะข้าราชการที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วถ้าคุณไปแล้วแบบว่า ใช้คำนี้จะแรงไปไหมถ้าเป็นไก่อ่อนไปอ่ะ คุณจะแบบว่าไปคุมคนเหล่านี้ได้ยังไงลูกเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะให้มีความแข็งแรงพี่ว่าตอนเนี้ยตัวของคุณชัยชนกอยู่ในดีเนี่ยมันก็มีความพอเหมาะพอสมกับความเป็นคนรุ่นใหม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องไอทีอะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่ถ้าอยากให้ลูกโตแบบก้าวกระโดดอะระวังจะกลายเป็นมะม่วงบ่มแก๊ส เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะไม่อร่อยอะมะม่วงบ่มแก๊สถูกไหมมันโตเร็วเกินไปมันยังจำเป็นที่จะต้องอาศัยประสบการณ์ในการทำงานการเมืองอีกสักระยะหนึ่งแม้ว่าในขณะนี้เราก็จะเห็นว่าคุณชัยชนกเนี่ยก็เรียกว่าถูกดันให้โตเร็วมากเนาะมาเป็นเลขาธิการพรรค
อืม
เลยถูกไหมคะและในขณะเดียวกันน่ะเราจะเห็นเขาหลุดหลายครั้งนะตอนที่อยู่ในสภาในเวลาเขาอภิปรายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าอยู่ในสภาก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้ามาหลุดและพลาดในตำแหน่งรัฐมนตรีในวัยละอ่อนขนาดเนี้ยเพิ่งจะครบ35แล้วเพิ่งจะได้ อายุถึงการเป็นรัฐมนตรีคุณจะผลักเขาไปเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเลยส่วนตัวพี่ว่าคุณเนวินคงไม่ใจร้ายกับลูกขนาดนั้นน่ะ
อืม
มันโตเร็วเกินไปอืม
ใช่เห็นด้วยครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมะม่วงบ่มแก๊สอุ๊งอิ๊งบ่มฮุนเซนอย่างเงี้ยก็จะตายไวไปอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้
อืม อืม
รัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยมีหลายคนที่ มันเหมือนกับเขาจองสัมปทานยังไงกันสักอย่างอะฮะอย่างเช่นกรณีคุณพิพัฒน์อย่างเงี้ย
อืม
ก็จะต้องมาจองอยู่ที่คมนาคมอะ พี่สมจิตมองยังไงฮะ
ก็ไม่ประหลาดใจนะเพราะว่าคุณพิพัฒน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นถุงเงินคนสำคัญของใน พรรคภูมิใจไทยภาคใต้ทั้งหมดคือคุณพิพัฒน์ดูแล แล้วเขาได้สสมาขนาดนี้เนี่ยเขาก็ต้องเกรด A ที่สุดในกระทรวงเกรด A ที่สุดที่เขาต้องการคือคมนาคมนั่นแหละมันก็ไม่มีทาง อื่นพี่ไม่เชื่อว่า กระทรวงเนี้ยจะเปลี่ยนเจ้ากระทรวง กระทรวงเนี้ยเจ้ากระทรวงน่าจะเป็นคนเดิมก็คือคุณพิพัฒน์เพราะว่าเวลาเขาไปหาเสียงหรือเขาอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาก็พูดเหมือนในทำนองว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลเนี่ยกระทรวงคมนาคมจะถูกผลักดันต่อโดย1 2 3 4อะไรก็เหมือนกับว่าเจ้าตัวจะได้นั่งยาวอ่ะแล้วพี่ก็คิดว่าเขาไม่น่าจะปล่อยและพี่เชื่อว่าคุณเนวินก็คงให้ด้วยเพราะว่าคุณก็ทำมาแล้วเข้าเป้าอ่ะใช่ไหมจากเดิมเขาบอก31เขาได้ถึง32ด้วยซ้ำไปในพื้นที่ภาคใต้
แล้วบทบาทของคุณพิพัฒน์ในการเป็นรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยเขามีผลงานอะไรเด่นๆไหมฮะพี่สมจิต
พี่ไม่เห็นเลยนะนอกจากการแบบให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการจะทำเมกะโปรเจกต์อะไรทำนองลักษณะแบบนี้มันก็ทำให้คนมองว่า ไอ้กระทรวงคมนาคมเนี่ยเรายังไม่ค่อยมีตัวรัฐมนตรีที่มีวิสัยทัศน์จริงๆในเรื่องของเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะนอกจากการที่ถูกมองว่าเข้าไปเพื่อที่จะทำโครงการใหญ่เพื่อให้มีงบประมาณสูงๆในการที่ตัวเองจะได้เป็นคนอนุมัติงบประมาณนั้นส่วนสิ่งที่ตามมาจากการอนุมัติงบประมาณนั้นเราคงไม่ต้องไปพูดถึงเพราะเราก็คงจะพอคิดได้แล้วเนาะจากไอ้ กรณีล่าสุดคอร์รัปชันเนี่ยคะแนนเราก็ตกฮวบลงมาจากเดิมอีกอย่างเงี้ยอันนี้ก็คืออีกหนึ่งปัญหาที่พี่คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับรัฐบาลหน้าที่คุณต้องควบคุมให้ดีคือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับก็ถ้าคุณพิพัฒน์จะเป็นรัฐมนตรีคมนาคมอยากเห็นวิสัยทัศน์ของคุณพิพัฒน์นะฮะว่าจะทำคมนาคมของบ้านเราเป็นยังไงเพราะว่า ยังไม่เห็นอะไรที่เป็นอะไร vision ของคุณพิพัฒน์เลยฮะนอกจากกินบุญเก่าที่ลุงตู่ทำเรื่องโครงสร้างต่างๆที่รองรับเอาไว้อยากเห็นเหมือนกันฮะถ้าอยากนั่งตรงนี้ช่วยโชว์กึ่นให้ประชาชนเห็นนิดนึงรัฐบาลของภูมิใจไทยเนี่ยเราจะเห็นคนที่มีฝีมือมีอาชีพ นอกจากเอกนิติสุปจีแล้วก็สีหศักดิ์3คนเนี่ยมันจะมีคนที่4คนที่5มีไหม หรือจะมีแค่นี้พอ
เห็นตอนเนี้ยมันมีพูดชื่อคุณปรีดีดาวฉายขึ้นมา ที่เคยเป็นรัฐมนตรีคลังไหมเคยเป็นรัฐมนตรีคลัง
คลังใช่
ในยุคของ
สมัยลุงตู่
ลุงตู่แต่ว่าอยู่แป๊บเดียวแล้วก็ออกไปตอนนี้มีชื่อคนเนี้ยเข้ามาอยู่นะก็ไม่รู้ว่าจะถูกวางไว้ที่ตรงไหนเนาะเพราะว่าพลังงานเดิม
เออ
จำชื่อไม่ได้ซะละที่อยู่ในตอนเนี้ยก็ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่
ไม่มีไม่มี
คุณอรรถพลไม่มีบทบาทถูกไหมก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้าดึงเข้ามาเนี่ยจะไปอยู่ตรงส่วนไหนเพราะว่ากระทรวงหลักในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ไม่เหลือแล้วเนาะนอกจากเรื่องของกระทรวงพลังงานถูกไหมคะเพราะตอนนี้คุณเอกนิติคลังคุณสุภจีพาณิชย์ แล้วก็คุณศรีหศักดิ์ต่างประเทศนะเหลือกระทรวงเศรษฐกิจอะไรอีกล่ะมีเกษตรมีพลังงานใช่ไหมมีคมนาคมมีอุตสาหกรรมซึ่งอุตสาหกรรมเนี่ยมันยังเป็นรองนะเป็นรองกว่าไอ้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและเชื่อว่าอุตสาหกรรมเนี่ยพี่เชื่อว่าคุณขิงเอกนัฏเนี่ยน่าจะมานั่งใน
มีอุตสาหกรรม
กระทรวงนี้
เออน่าสนใจเอออันนี้โอเคให้ผ่านให้ผ่านอ๋อคุณปรีดีมาจะมาดูในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแต่เป็นคน
หรือเปล่าไม่รู้อันนี้รอดู
เป็นประธานของ PTT Global นี่ฮะเท่าที่ผมอ่านข้อมูลมา
ใช่ใช่ใช่
บางทีก็เบื่อเหมือนกันนะคะคนที่มาเป็นรัฐมนตรีพลังงานทำไมต้องมาจากบริษัทปตทอะไรด้วยอะฮะ
อืม
ก็เห็นมาตั้งหลายคนก็อุ๊ยเขาจะฟ้องผมไหมก็เห็นมาตั้งหลายคนก็ไม่เห็นจะมีผลงานอะไรเลยอะทำไมต้องมาจากปตทด้วยมาจากที่อื่นทำงานไม่ได้เหรอเออมาจากที่อื่นทำงานไม่ได้เหรอครับพี่สมจิต
อืม มาจากปตทเนี่ยก็คือว่าเข้าใจพลังงานไง
ถามเลย อยู่ปตทเข้าใจพลังงานแล้วไปเป็นรัฐมนตรีงั้นผมถามง่ายๆเอาคนที่ไม่ต้องอยู่ปตทไม่ต้องเข้าใจพลังงานแต่มาแล้วค่าไฟค่าแก๊สค่าทุกอย่างถูกได้ไหมฮะคุณไม่ต้องเข้าใจอะไรมากหรอกคุณมาแล้วทำให้มันถูกเนี่ยประชาชนเขาต้องการแบบนี้ประชาชนก็ไม่สนใจหรอกนะว่าคุณจะมาจากปตทมาเป็นCEO
อืม
มาก่อนประชาชนก็ไม่สนเขาสนแต่ว่าเห็นมาจากปตทตั้งหลายคนก็ไม่เห็นมันจะราคามันจะถูกลงเลย ถามพี่สมจิตเนี่ยนะฮะ
ก็อันเนี้ยความต้องการของการเมืองกับความต้องการของประชาชนในเรื่องนี้มันสวนทางเสมออนุ <laughs> เพราะว่าเขาก็เข้ามาเนี่ยคนถูกมองด้วยซ้ำไปว่ามันคือกลุ่มทุนส่งเข้ามาเพื่อที่จะรักษาประโยชน์ของตัวเองในช่วงที่คนเรียกร้องให้มีการปฏิรูปพลังงานอย่างเข้มข้นประชาชนก็เริ่มตั้งคำถามมากเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟเรื่องค่าพลังงานที่มันแพงไอ้ฉันบอกว่าไอ้คันบอกว่าจะให้ราคาถูกแกก็เอาเงินภาษีฉันไปอุดหนุนใช่ไหมทีเนี้ยมันก็เลยถูกมองมาโดยตลอดอะว่าไอ้ตำแหน่งไอ้ตรงส่วนเนี้ยกลุ่มทุนพลังงานอะไม่ปล่อย มันเลยกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเห็นมีแต่คนจากทุนพลังงานเสมอที่มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็จะมีพูดกันแบบแฟร์ๆก็จะมียุคของคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
อืม
ที่ไม่ใช่ทุนพลังงานเจ้าตัวไม่ใช่ทุนพลังงานแล้วได้ไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและก็ทะเลาะจริงกับนายทุนพลังงานนะจนกระทั่งสุดท้ายพรรคก็มีปัญหาแล้วก็อ่ะอย่างที่เรารู้กันใช่ไหมคะทีเนี้ยถามว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่เราหมายถึงประชาชนต้องการจริงๆก็คือเหมือนที่นุบอกไม่ต้องรู้จักพลังงานอะไรเยอะแยะก็ได้ แต่รู้วิธีการในการที่จะทำให้ค่าไฟค่าน้ำมันเนี่ยมันถูกลงเราหาได้ไหมพี่ว่ามี แต่การเมืองไม่เลือกไง
อืม ใช่การเมืองไม่เลือกเนาะอย่างที่คุณบริพันธ์ก่อนที่เขาจะ
อืม
ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเนี่ยผมก็ทำเรื่องหนึ่งนะพี่ทำเรื่องโซล่า
อืม
คือต่อจากนี้ไปประชาชนที่จะไปติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยไม่ต้องไปขอ6 7 8หน่วยงานเนี่ยไปจบที่เดียวแต่สุดท้ายแล้วอันนี้ทำไม่สำเร็จฮะพอดีเขายุบสภาไปก่อนก็หวังว่ารัฐมนตรีพลังงานคนใหม่จะเข้ามาจัดการเรื่องนี้เนาะก็อยากติดโซลาร์เซลล์แต่ว่ายังติดไม่ได้ขี้เกียจขอ5
อ่า
6หน่วยงาน7 8หน่วยงานอ่ะ
อืม
สุดท้ายแล้ว ถามพี่สมจิตนิดนึงว่า พรรคกล้าธรรมตกลงเข้าร่วมใช่ไหมตอนนี้กำลังเล่นลิเกอยู่เล่นคอนเทนต์เพื่อที่จะเอาหน้าสื่อเฉยๆหลายวันติดต่อกัน
พี่ว่าเขาตบจูบอยู่
ใช่ไหม
<laughs> คือตอนเนี้ยคือเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ดีกันนะเพราะว่าพี่อ่ะก็ยังคิดว่าเขาคงสลัดกล้าทำไปไม่ได้หรอกเพราะว่าจะเอาอำนาจต่อรองในรัฐบาลไปไว้ในมือของทางพรรคเพื่อไทยอ่ะมันเสี่ยงเกินไปสำหรับพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเคยเล่นบทแบบนี้มาแล้วในสมัยที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลคงไม่อยากให้ตัวเองโดนเอาคืนจากทางพรรคเพื่อไทยในบริบทที่มันใกล้เคียงกันดังนั้นการมีกล้าทำเนี่ยมันจะทำให้เขามีความปลอดภัยมากกว่าแต่ในขณะที่จะมีกล้าทำเนี่ยมันก็ต้องเข้ามาในบริบทที่ฉันคุมได้ด้วยและทำให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลเนี่ยดูดีด้วยเนื่องจากว่าอย่าลืมนะว่านโยบายข้อแรกที่ก่อนหน้านี้พี่เล่าให้ฟังไปอะว่าภูมิใจไทยเสนอนโยบายข้อแรกคือบอกว่าจัดสรร
อืม อืม
รัฐบาลที่ดีจัดสรรรัฐมนตรีที่ดีดังนั้นไอ้คำว่าจัดสรรรัฐมนตรีที่ดีในรัฐบาลไม่ได้มีแค่3คนคือคุณศรีหศักดิ์คุณเอกนิติแล้วก็คุณสุภจีเท่านั้นแต่มันยังต้องหมายถึงองค์ประกอบอื่นๆในคณะรัฐมนตรีของคุณด้วยก่อนที่แกจะมาร่วมเนี่ยฉันขอขัดสีชวีวันแกหน่อยได้ไหมเพราะเขาบอกว่า ภาพมันอาจจะดูแล้วไม่ค่อยต้องตาต้องใจประชาชนเท่าไหร่นักนะไหนๆมีแป้งนี่ขอปะแป้งกันหน่อยให้ดูหน้าตามันดีขึ้นกว่านี้ไหมใครที่ประชาชนไม่ต้องการก็อย่าเข้ามาเลยเป็นแรงเสียดทานกับตัวเองมากเกินไปด้วยซ้ำและถ้าเข้ามามันก็อาจจะกลายเป็นปัญหาอีกเช่นถ้าสมมุติว่าคุณธรรมนัสมาเป็นรัฐมนตรีก็มีคนตั้งท่าแล้วนะอย่างคุณไทยกรเนี่ยเสนอเลยว่าพรรคประชาธิปัตย์ต้องไปหาร่วมมือจับมือกับใครเพื่อที่จะไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการวินิจฉัยเลยว่าคุณอนุทินตั้งธรรมนัสมาเนี่ยคุณอนุทินจะต้องพ้น นายกเหมือนกับกรณีของคุณเศรษฐาทวีสินหรือเปล่าเขาก็คงไปนวดกันว่าอย่าให้มันเกิดปัญหาในลักษณะนี้เลยเพราะว่ามันจะมีความเสี่ยงในเรื่องของกฎหมายก็จะทำให้ลดแรงเสียดทานของคนที่มองมาที่คณะรัฐมนตรีที่เปิดมาปุ๊บเนี่ยก็อยากให้หน้าตามันดูวิ้งวังหน่อยนะไม่ใช่มีแค่3คนที่บอกว่าจะมาขายได้เท่านั้นก็คือคุณเอกนิติคุณสุภจี
อืมๆ
แล้วก็คุณอะไรอีกคนนะคุณสีหศักดิ์ไม่พอดังนั้นเนี่ยหน้าตารัฐมนตรีควรจะดูดีหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอนุทินเนี่ยเคยพูดด้วยซ้ำไปว่าหน้าตาของครม.จะดีกว่าครม.ในชุดปัจจุบันที่เป็นอยู่ในตอนนี้ดังนั้นเขาก็คงพยายามตรงส่วนนี้อยู่
ศรีศักดิ์ ครับอ่ะ ก็ขอบวันนี้ขอขอบคุณพี่สมจิตต์ นวเครือสุนทรนะครับขอบคุณนะครับ
รวมหัวเฝ้าบ้านเฮาความจริงกัดไม่ปล่อย